สั้น ข่าวมั่วใช่ไหมยังก่อน
สมบูรณ์
สมบูรณ์ไหมพี่
เที่ยวโกครับมื้อนี้เจอกันกับพี่ซันพี่พีทครับมื้อนี้
ครับ
มันก็แต่งตัวรอแล้วมื้อนี้เออ
สวัสดีครับ
โอ้ครับผม
<laughs> มีพี่ดาวน้อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สิมานำเสนอเมนูหยังครับมื้อนี้
ส่วนไก่นครราชสีมาครับ
โอ้มีบ่าวพันธุ์พื้นเมืองบ่ครับมื้อนี้
ครับมื้อนี้บ่ทายหรอกครับเจ้าเพจกับเพื่อนไทยครับ
ลิ้นพันวะลิ้นพันมากันนะแกงนะลิ้นก็พันนี่โอ้
ท่านเด้อครับไปตัวดกขุมมาเมื่อกี้เนี่ย
เกี่ยว มีเมนูหยังนะครับมื้อนี้ไก่นครราชสีมา อันนี้ยังครับ
อันนี้ซอยจุครับ
ซอยจุ
อันนี้ก็คือแจ่วมัน
แจ่วจุครับ
ครับ อาจจะว่าเข้มข้น
ก้อยไตก็ได้การด้วยครับก้อยไตนะ
เครื่อง มีสองเมนูนี่มาครับมื้อนี้
ครับ
อันนี้
จุกับไก่
ตัวนี้คือเสริมซื่อๆครับจุซื่อๆครับ
โอเคครับ
จุ
นี่ครับเมนูหลักของมื้อ
พอดีมันมีเนื้อครับ
เดี๋ยวได้สิออนสดเด้อที่นี่ครับเบิ่งขายเบิ่งแนะนำเมนูสิครับ ลูกแห้งบ่ลูก บ่ดังวือวือบ่ โอเคครับ แนะนำสมาชิกเรียบร้อย
นัว
มาจะเป๊กวะ
ไข่
เราหลายขวดเนี่ยที่ซื้อเบียร์มาเลยพี่อยู่นี่ สองขวด อันนี้เอียงนี่
แซ่บ
ขอบคุณค่ะ
ก้อยใส่ครับ
ยินดีขอพรรษาค่ะ
หืม
ก้อยใส่
ก้อยใส่
เอาชิมมึง
อุ้ยกินได้แค่ตะกร้าอยู่
ใส่ได้ครับ
ใส่
ใส่งัวนะครับ
บ่
เอาลูกพี่กูปรุง
เอ้า
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวยังปรุงก็ได้พี่ยังปรุงก็ได้
นึกว่าเออ
เอาเลยบ่
กูบ่กินมาปรุง
จานแบตอยู่แบตตู้ครับ
มามา จัดให้
มันก็ซิมบ่ได้คือเก่าเนาะกะประมาณบ่ถึงกันนะ
คือเก่าครับ
ถ้ากันเฮาปรุงกันเฮา เอามาให้ซิมคือเก่านั่น
อันนี้คือนภัสสร Luk Esan
บ่
ค่ะสั้นสิได้เฮ็ด
เอาตู้ปิดแก็บ
บ่แล้วคิดว่าปิดแล้ว
อันนี้ก้อยใส่บ่เมนูนี่
ครับอันนี้ก้อยใส่ เอ๊ะ
หลายเมนูเนาะบัดทีนี้
เอาเผ็ดป่ะครับ
ของพี่เดียวครับ
บ่เผ็ดปานใดครับ
น้ำกันนะ
กินนะ บ่กิน
ของสาวครับ
โอ้มีหมดเรา
ออกพรรษา
เป็นหยังข้างนั้นเฮ็ดหยังนั่น
มักเราจ้ะ
ผมครับ
แต่ว่าเบียร์กิน
โซดา
น้ำเบียร์กินครับ
น้ำอัดลมครับ
โอ้ เอาก้อยแล้วครับทางนี้
ก้อยแล้วครับทางนี้ครับ
ก้อยใส่ครับ
ผมชูรสใส่หลายๆครับมันจังสินัวครับ
นี่อันนี้ดี
ว่า
ซ่อนนะ
เดี๋ยวแต่อันนี้เอา
แต่ว่าสูตรดั้งเดิมผู้เฒ่าบอกว่าใส่เกลืออย่าใส่น้ำปลา
มันสินัวบ่ครับ
มันสินัวครับ
ว่าเปิดออกเองเนาะ
แล้วจะ ไปไหลครับเป็นไปกิน
เอาที่น้ำตาล
มีเถียงหน้าผมด้วยครับตอนที่ผมไป
ที่น้ำตาล
แต่ยืนสะดุ้ง
อันที่น้ำตาลที่เขา
ใส่ง่วงนี่สับครับ
ก็ ต้องไปร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าสะดุ้งไม่เจ้า
ครับสับละเอียดเลยครับ มันสิมันเป็นสิเป็นเหนียวๆครับ
ตื่นว่าพี่ใครอยู่ครับคนไม่ตื่นหรอก ได้บาทละ3เดือนดีอยู่เด้
เลียนแบบเอ็นง้อหน่อยตกต่มครับ แล้วเขาใส่ตกเนื้อ
กินถ้าผมครับผมมากครับ
ใส่ล้วนๆแบบนี้ยังไง
ใส่กับเนื้อครับใส่กับเนื้อครับ
ใส่กับเนื้อ แต่ว่าสับ
ได้สองตัว
สับครับละเอียด
ใส่กันเลย
เดี๋ยวแต่เบิ่งแม่ของผมเขาก็อัพลงมือกัน
เพิ่มหอมครับเพิ่มหอม เพิ่มความหอม
แต่มันนัวครับ
โอ้ครับเจอเมนูก้อยใส่
ที่แบบผม เปลี่ยนทีมงานไปแล้วทางหู
บ่พอดี แกมันเล่นนั่น
กับว่าผู้ผมมา วันไปเฮ็ดไก่ญี่ปุ่นนะครับ
มันจะเป็นเหนียวเหนียว
เอ๋น้องอีกคนนึงมันเฮ็
เนี่ย
น้ำลาย
ดนะ
โอ้หอมกว่า
น้ำลายไหลน้ำ
เอาเบียร์มาใส่ตู้เย็นไว้
อำเฮ็ด
ยานมันขี่รถไกล
เดี๋ยวครับพี่ดาวหน่อยครับฝีมือครับเขา
ขอบคุณนะคะสำหรับเบียร์
ซูชิกับพี่สั้นเดี๋ยวกินแซ่บเพื่อกัน
ออกพรรษา
ครับแต่พอได้ครับแต่ว่าบ่ถึงโปรครับ มือโปรอยู่ครับ อะไร
ซิมซิมเห็นให้เจ้าบ้านซิม บ่กล้ากินแล้วเราบ่
โอ้ย
บ่กินดี
กินเนาะ
ใส่แล้วลืมไป เจ้าภาพว่ากินดิบครับ
ให้อันลูกมันนะ
โอ้ มาพี่ผมจะจัดการ
นี่ครับ
ซิมซิมซิม
หั่น
ให้ Luk Esan
ว่าวครับว่าวเหล่าขาวชิมมือกันนะครับ
ครับผม
เมา ใส่ไปน้ำกันไม่เท่าเลย
โอ้สายาวไหม โอ้ได้เขียงงามแท้หรือเบิ่งเขียงตัวนี้
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันไง
ย่างเบิดล่ะค่ะ
โอ้
มากมากอยู่
ไอ้ก็เกี่ยวยังไง
ก้อยใส่ครับกับจุ
ก้อยใส่ไก่ยังเป็น
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมาซิมเอาซิมก่อน
เกี่ยวนู่นนี่เป็นที่ด้วยเหรอ
ดูว่าไป
เป็นแบบ
ไม่เกี่ยวเขานั่นเกี่ยว
ว่ามันก้อยง่วงหมดแล้วใส่แห้งมัน
ผมอมลอมครับนัวครับ
บ่ สุดยอด
สุขุมนุ่มลึกกว่า
เขาก็ใส่น้ำปลาแซ่บว่ะ
ครับมา
ซิม
ก้อยผมครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวถอยออกมาจากบนซิมมุข่อยกับพี่ปางข่อยมาก
เดี๋ยวผมซิมครับก้อยใส่
มาของดีของข้าวของว่า
ที่เราหน่อยว่าแบบสไตล์ได้กว่าง่วหน่อยตกตก
ก็หน่อยครับเลียนแบบครับเลียนแบบ
ว่าหน่อยเกียงตรง
บอก
ค่ะ
เอาขูดพร้อม
นะครับมันหอม
อุ้ยเนี่ย
ยิ่งเด็ก
จำมาก
ไม่เป็นเราเสียบหรือเสียบเสียบดีครับ
เกี่ยวกับเนี่ย โอ้โห หาผักมากเนี่ย
ไปตัว
เขาเลย เยี่ยมครับเยี่ยมหัวเลย จับเลย
เอาได้ครับ
จับครับ
คักก็เลือก
ครับผม
เขาทาบันเนื้อ
มาแล้ว เอาท้ายอีกตัวนึงนี่ครับนี่คือ
นี่ดิผักเลยครับ ผักลิ้นไหม
แล้วจัดไหนครับ
โอ้เผาแล้วครับเผาลิ้นฟ้าแล้ว พี่กาลิ้นฟ้าลิ้นไหมยังอีกทีนี่คืออยู่
มาไงวะ
มาเกี่ยวกับพ่อ
เอาผักเดียวก็พอแล้ว
เอาเบิร์ดจานเลยเอาเบิร์ดเลย
ว่าถ้ามันยังบอกก็อยู่หั่นกินลำบากนะครับเห็นก็อยู่หั่น
นี่ละก้อยก็ได้เด้นะเจ้าก้อย
ผัดซุ่มหนึ่งก็จะผัด
ยังมีแต่จุดก้อย
ก็แล้วแต่คนบางคนกับ
อันที่เป็นเฮ็ดยังไงเนี่ย
ซอยๆบีบๆแล้วมาผัด
ซอย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เพราะไอ้
เฮ็ดอีหยัง
จะล่างไว้จะบอก
อ๋อพี่พีชสิต้มน้ำตาลใส่ปลาแดก
บอก
ค่ะ
แกงปลาแดกครับแกงปลาแดก
เพิ่นว่ามันเข้ม พี่ซิมมึงว่า
สู้กันนะ
โอ้ปลุกไหมบ่ครับ
มันเข้ม
แน่แน่
อุ้ยโทษ
อู้หอมแต่เข้มเลยหอมแต่นี่สงสัยสิมาหมากทั่ว
หอมแต่ว่าเดี๋ยวสิเอาไปซิมอยู่พี่พีชแล้วเสียวใส่
โอ้แดงงามอีกแล้วครับลืมโทรบอกพี่บอยตัวนี้อีวีโทรชวนเราอยู่บ่
ผมใส่โลดตู้เย็น
ครับผม ล่างซอย
บัวเด้โทษเดี๋ยวนี้เพิ่นสิมาอยู่ดอกมั้ง
โอ้ สวยครับผม
แล้วโทรลองเบิ่ง
ผมว่าเสียงคน
เดี๋ยวสิมา
อันนั้นน้ำตาลอย่างเดียวนะต้ม
บ่ให้นะ
ค่ะน้ำต้มน้ำตาลที่ใส่แล้วมันสิรสชาติมันสิหอม
เสียงคนร้องบ่ คือเสียงเพลงมันเกิดไว้บ่
ใส่น้ำในน้ำเย็นบ่
แม่นค่ะให้มันเย็นกัน
โอเคครับ
แบบ ถามหาเยอะ นั่นละครับใส่เบิดเลยครับ
นี่ครับ ตามเครื่องที่ขัวมาแล้วแล้วก็ใส่อีตูลงไปครับ
ผมไปดัดแปลงใส่กันไก่ผมก็เลย
แซ่บคือกันครับ
ต้องขัวครับผม
แมนอีดี
อันนี้มาขัวโอ้หอม
แล้วก็ตำผักอีตูใส่น้ำมาที่นี่ ข้าวหวานออมหวก
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดแต่ว่าผมบ่ต้องตอนกินก็ได้ครับ
ข้าวหวานมกหม้อ อันนี้คือเป็นคนเฮ็ดครับพ่อครัว
พี่แจ๋วครับพี่แจ๋ว
มาแก้วบ่
พี่แจ๋ว
ครับผม
เปลี่ยนซื้อเลยบอก
ไปเบิ่งกะครบรอบครับอ้อไปแล้วนี่ครับคือคน
เอง
ควบคุมเมนูคือเชฟเป็นคนที่นำเสนอเมนู
ครับ แต่ว่ามันเป็นเชฟโรเลตได้ครับ
ตอนนี้ครัวยังแน่แนะนำไหมครับตอนนี้เขาถ่ายคลิปแล้วตอนนี้เมื่อกี้ออนสดมันผาดสะดุด
ก็
ว่า
ครัวยังแน่
พี่
พริก
ครับผม
ข่าตะไคร้
เยี่ยม
เนาะครับหอมแดงกระเทียม
โอเคผมใหม่ๆหอม
ใบมะกรูดพริกใบมะกรูดน้ำครับ
ๆมีใบมะกรูดน้ำ
นี่แหละครับ
ครับ
ยอด
มันจะหอม
ครับนี่ประเทศนี้
ไปฟังประทังกับอันรีคืนฟังเลยครับ
อันนี้บ่ได้ขัวคือมีแต่ไผตูบ่ครับ
ตำให้ละเอียดแล้วก็พออีตูตามลงไปแบบบ่ต้องขัวผักอีตูนี่
มันแสบอยู่น้ำข้นต่ำค่ะ
นี
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
่ ตอนนี้พี่ซันนี่เลิกเหล้าแล้วครับงดเหล้าเข้าพรรษา
นะครับเห็นบ่ครับ
บ่ได้เลิกครับงด
นี่ครับ
ลด
งดค่ะ
เห็นบ่
เอาคือเน้นแท้ยุงกัดแอะ ขอบคุณครับ โอ้ได้ฮอดอัน ผักอีตูอ่ะที่นี่เธอบอกพริก
ขอโทษขอโทษ
ขอบคุณครับมือยังนะครับ
บ่เป็นหยังดอก
เอาให้เบิ่งอันคนต่ำไปเรื่อยๆกันครับช่วงนี้
ครับ
นำเสนอเมนูเข้าไปช่วงนี้จุครับ
ผมบ่เคยเฮ็ดขัว
อันนั้นซิมจุ
จริงๆนะครับเฮ็ดอยู่
กินตับดิบก่อนช่วงนี้
มันเลยแต่ต่ำกับหอมบ่แห้งแล้วเนาะหอม รู้ผลเลยได้ว่ามันออกมา สุดยอดครับผู้ผ้าเลย
จุอีสานบ้านเฮากันครับช่วงนี้ ตับเทิงเหนือครับ แก้ว
ละเอียดกับพ่อด้วยครับ
ที่พีชนี่เอาให้เต็มที่เลย
โอ้เรื่องกันครับ
พริกหนู
ครับแก้วขม
เดี๋ยวสิแพ้บักลา เวลาตำเขาจะแดง
เมื่อนั้น กันไก่ มันครบหน่อยบ่ครับเห็นอยู่ <laughs> ครบได้หน่อยครับ
อันนี้ก้อยใส่เดี๋ยวเขาจะไปขัวครับย้ำกินเขาต้องเสียบขัว
แล้ว ผมยังลงมาบ่ได้ครับตอนวิธีเฮ็ดนะ
แม่นบ่
เพราะว่า
อันนี้มักลิ้นฟ้า
มันอยู่เครื่องอีกเครื่องนึงของหมู่นั่นล่ะ
ค่ะ
แล้ว
ครับผม
แบบ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะขั้นตอนต่อไปครับเรื่องนี้
ขอ
เดี๋ยวเบิ่งไก่โคราชให้มันเสร็จครับ
หมอนะครับขอหมอนะครับ
โอ้จะเฮ็ด เดี๋ยวผมเบิ่ง
ขอไก่ครับขอไก่
ไก่ กินไก่ค่ะ
ครับตามขั้นตอน
โดยเฮ็ดสูตรผมตัวใส่หมดหนึ่ง
บ่ค่ะ ฟ้าไฟฟ้าเป็นบ่ได้เนาะ
ใส่อยู่ครับ
นี่นะครับพ่อครัวครับพี่ดาวน้อย
ถ้าบ่มีฟ้าได้เลย
ครับ
โอเคครับ
อันนี้เมนูที่เคยเฮ็ดกินกันครับ
ก็บอกว่าหม้อนั้น
โอเคครับ
สิได้เฮ็ดเลียนแบบอยู่ครับ
หม้อนั้นก็ได้นะ
โอ้ได้การครับหอมประเภทครับพวกกระเทียมพวกอันนี้มันกวนมันจะหอมนะครับ พริกแห้งกวน
เมนูนี่หาเบิ่งยากครับ
ครับ
ขอเปลี่ยนหม้อแป๊บนึงเดี๋ยว
เอาเป็นยัง
มันบ่มีฝา
มันบ่มีฝา
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
อ๋อ นี่ครับจัดไป
เอาหม้อ
หมอ
นี่นะ
นี้เอา
ว่าท่านนี่ดำจ้ะ
หมอบ้านเฮาต้องหมอสิล่ะคนดำๆนี่ล่ะคลาสสิก
เออ
หมอบ้านๆนะคะ
อย่า ไปใส่หมองาม
ครับ
โอ้นี่แหละครับนี่แหละต้นตำรับ
ผมใช้หมดหนึ่งตัวครับของผม
แมนเราไปอยู่ปลาเส้น
อยู่บ้านนี่ดำเบิดเพราะว่าแม่นเพิ่นมักเตาถ่านเตาถ่านหยังได้ก็ดำเด้
มันได้อรรถรสดีเนาะครับเนาะใส่ต่อทาน
แม่น
พี่พีกับพี่สั้นอยู่กันหมอเขาท่านนี่ดำอยู่ค่ะหมอซื่นดำ
โอ้เครื่องเทศนี่ผมมักเครื่องเทศนะครับ
อ๋อเครื่องเทศไหลกว่าไก่อีกว่าที่นี่
ต่อไปผ้าชีตกงานครับ
<laughs> เครื่องเทศ
มีเครื่องเทศ
เครื่องเทศแท่นครับ
ครับโอเคครับ
โอ้แน่นอนตรงนี้
ได้การอยู่ครับคำสุดท้าย
เหล่าฮ้ออย่าหยุดเหล่าฮ้อนั่น
มุกเด็ดกับมุกเด็ด
ครับผม
โอ้ยอย่าไป
จัดไปจัดไป
เครื่อง
ลบหลู่เพิ่น
เดี๋ยวนอกปลอดภัย
ปรุง
เด้อเฮาคาถาบ่ถึงเพิ่นครับอันนี้เอาแค่55ครับ
เลย
ไก่ตัวใหญ่ไก่บ้านอยู่บ่นี่
ขอโซดาครับ
ใกล้บ้านค่ะ
ไก่บ้าน
โซดา 2 ขวดครับ
พี่ไปซื้อเองกับมือเลย
โซดาสองขวดครับ
เฮาสิใส่โซดาลงไป2ขวดเด้อครับบ่
โซดาครับบ่แม่นเหล้าครับโซดา
ลงไปได้หน่อยๆมันยาน
โซลาเลยค่ะ
เอาใส่เลยครับ
เฮ็ดเฮ็ดครับเฮ็ดให้เนื้อนุ่มบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ใส่โซดาพร้อมโทษเมื่อกี้ใส่เหล้าลงไปนิดนึง ทำทาซื้อ
โซดากับตาลนะ
อันนี้ใส่เหล้าครับ
นี่ใส่เหลานี่
โอ้ ครับครับครับ
ใส่เหล้า
แต่ว่าก็บ่ต้องถ่ายตอนผมยกก็ได้ครับ
นี่ใส่เหลาครับ
ผมเมาเลยครับ
ครับ
แล้ว หมักเครื่องเทศครับ
โอ้ งดเหล้าอ่ะ
พระบ่ต้องเทศครับหมักเครื่องเทศตัวนี้นะครับสุดยอด อันนี้บอกกันเลยว่า สุดยอดสุดยอดครับ
นี่ล่ะจังมีหมก
ข้าไปรอเอาสูตรมาด้วยค่ะ
แม่นสูตรนี้สูตรนี้
เดี๋ยวผมจำได้เลยครับจำได้แล้วเมื่อนี้
ไอ้ครับ ขอน้ำเปล่า2ขวดนั่นนะครับ
นี
มีน้ำเปล่าครับ
่ เริ่มเว้าม่วนแล้วเด้อทีนี้
น้ำเปล่าใส่โซดาไอ้
วัดใส่ขวดนะครับอ๋อ
ใส่ขวดโซดา
ใส่ขวดครับ
ขวดนี้นะขวดนี้ครับลงเลยครับขวดนึงนะครับ
นี่แหละครับ ปริมาณ
ครับลงเลยขวดนึง
เอาน้ำเปล่า
โอ้มีโซดาพร้อมมีน้ำเปล่าพร้อมโซดาใส่มันเป็นหยัง
โอ้มึนโอ้ใส่น้ำบ่โพด
เขาบอกว่ามันสิกัดเนื้อมันเนื้อเปื่อยดีไหมครับ
อืม
มันจะนุ่ม ตามที่ไอ้ที่เขาเจ้าเคย
กินแล้ว
สอนมา บายสุรินทร์
ลายสี
ต้องกินสุรา
ไอ้นี่คือสูตรนี้มาจากสุรินทร์ครับทีมงาน
สูตรอันยายซากอะเนื้อนุ่มไปย้อนโซดาเด้อ
ครับ
สูตรเพิ่นเด้อ
เออ
คือไปเฮ็ด
ที่บ้านแจ่วฮ้อน
งานในป่านำกันโดนแล้ววันที่นี่ คิดเมนูออกมาเราคิดว่าพ่อแล้ว ตั้งแปลกๆคิดเมนูอย่างว่าไก่โคราช
ผมเป็นคนสุรินทร์
อืม
โคราชยังไงพี่มันอยู่จันทร์ โอ้ มันไม่เกี่ยวกันหรอก
ใส่อิหยังเครื่องปรุงเขาสิใส่หยังมาที่นี่ครับใส่ซอสหอยนางรมบ่
ครบแล้วครับ
ซอสฝาเขียวมีบ่ครับ
นั่นดี
นี่ค่ะ
เอามาแม่พี่
ขอซอสฝาเขียวนะครับ
นี่เบอร์หนึ่ง
พริกไทยใส่บ่
พริกไทยพร้อมครับ
บ่มี
น่ะพริกไทยพร้อมเด้สูตร
บ่ใส่แล้วบ่ครับ
มีบ่ครับ
กันไก่ห่วย
พริกไทย
สูตรกันไก่บ่สูตรคนแต่คนละอย่างซื่อ
อืม แม่นตัวเฮ็ดแบบสไตล์คนละอย่าง
สไตล์คนละอย่างซื่อ
อุ้ย
โอ้
<laughs> ฝาแม่บ่บอกพ่อครัวเลยนี่พอดีดอก
บ่ครับ บ่ครับเพิ่นยามบ่ทันใจซื่อครับ
พริกไทยมีไหม
แม่นบ่ครับ
บ่เข้มดอกเชื่อผมนี่
บ่ครับบ่เป็นหยังดอก บ่อันตะไคร้ครับ
เทลงบัวเลยเมื่อกี้นี่พี่ซันเปิดไว้
ถ้าไม่มีก็
ฝามันโล่งครับ
ครับ
บ่กระเทียมตะไคร้
ฝามันโล่ง
เอาบ่ใส่บ่หยังครับหอมอยู่แล้วล่ะ
ยังเป็นโอเคแล้วครับหอมแล้วครับ
เอาของคุณเดชาพริกไทย
รสดีครับพี่รสดีรสดี
มีในกระปุกค่ะชูรสในกระปุกค่ะยกลงมาเลยจ้ะ
ขาดบ่ได้เด้ผงชูรสรสดี
นั่นล่ะนั่นล่ะ นี่ยัง
เฮาสิคนไว้อยู่แล้วมันสิสุกเองนะครับจักหน่อยนี่
พอละครับมันคือกัน
ว่า
เดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่งครับ
ซื้อพริกไทยบ่
ใส่
แซวพ่อครัวจักหน่อยครับบ่
ผงรส
รสดีโอ้ย
เป็นหยัง
นี่รสดี
ถ้าเบิ่งตอนซิมโลด
ครับ อันนี้
อายิโนะโมะโตะ
คือกัดซิดเล่นมาครับ
แนวหัวโดก
เอาสิครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
พี่ปรุงเรียบร้อยผมชิมให้เบิ่งก็ได้ครับวันนี้
ใส่ไรนวดไรครับ
ครับใส่ไปอีกไก่ตัวบ้านนี่คือใหญ่หลายไก่บ้านหยัง
นี่ครับสิ่งที่เขาเน้น
ไก่
230ครับ
บ่
230
ป๊าดอยู่บ้าน 250 แล้วตัวส่ำนี้
ไม่ต้อง
ค่ะ
บ่ต้องอันนั้นครับคือเพิ่น
เป็นรถไถเลยเนาะค่ะ
ไก่บ้านเฮานี่บ่ครับ
อันนี้รสดีครับ
แม่นค่ะไก่บ้าน
ครับไก่บ้านเขาจะลกขนควาย
ครับ
ไก่
เรียบร้อยครับ
ไก่แม่ย่างดี
ครับคือผมมัน เดี๋ยว พี่ยัง
ใส่หยังอีกทีนี้
ตลาดคือผมมันมีอยู่ประจำนะครับ
ใส่น้ำตาลบ่
น้ำปลาเฮาก็
ไก่บ้าน
ยังทันได้ใช้ครับ
น้ำปลา
น้ำปลาให้เพิ่น
ใส่ปลาแดกอยู่บ่
บ่ครับบ่ครับบ่แม่นหมกครับ
บ่ใส่ปลาแดกเนาะบ่แม่นหมู
ปลาแดกยี่ห้อใส่กระปุกให้
นี่ครับใส่น้ำปลาอย่างดีครับ
บ่มี
ตาหน่อไม้
บ่มีค่าโฆษณาครับ
ครับ
เพิ่ม
ปลาแดกปลาแดกที่ไห้สร้างอยู่ค่ะ เป็นค่ะ
รสดีลงไปนะโอ้ยยังกัดแต่คู่เดียว
ครับเอาแค่นี้ก่อน
อ่ะต้มครับวันนี้นี่
แม่นครับ
โอ้ต้มบ่ครับว่าจะเป็น
นี่ครับ
แบบ
45นาทีครับ
มีใบมะกรูดแล้วบ่ครับได้นี่
ใส่ตำหมดแล้ว
มีแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วคั่ว
ขัวใส่แล้ว หอมว่าเครื่องเทศนี่สุดยอดแล้วครับว่าเครื่องเทศครับ
สี่ อีก45นาทีเปิดโลกใหม่ครับ
โอ้ยใส่เหล่าลงไปบวกใหญ่หนึ่ง
บ่ได้ครับบ่ได้ครับมันบ่เป็นสูตรครับ
โอเคครับ
สุดยอดสุดยอด
เอาขึ้น เดี๋ยวเมนูเทพครับมื้อนี้พี่สั้นแนะนำ
เห็นแต่คุณต่อยเฮ็ดให้กิน
จำที่ต้อยให้ได้กินครับ
ค่ะพี่ต่อยเฮ็ดให้กินค่ะ
คิดว่าอยากก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งครับ
พี่พันโอ้พี่สั้นสิยำไข่เยี่ยวม้าครับมื้อนี้ สุดยอดครับ โอ้ยแซ่บ
มื้อนี้
เมนูระหว่างรอไก่โคราชครับ ไข่เยี่ยวม้า โอ้ยหอมหอมผิดเลย หอมเยี่ยวมาก อันนี้ไก่โคราชของเราครับเมนูนี่ เดี๋ยวจะเปิดโชว์ให้เบิ้งที่เป็นลักษณะอะไรแล้ว
เดี๋ยว
เอาไปยังครับเปิดได้อยู่ หอมมากครับเครื่องเต็มๆเลย
45 นาที
ต้มโซดาครับผม พอคั่วให้จะเปิดดูไรเดอร์ว่าสั่น
ป้าสั้นที่สู้ฝีมือเห็นไหม
แซ่บบ่เนาะ
ไผนอสิได้ซิม
เว้า
มะนาว
คุยกันดีเด้ผัวเมียเรา คือบ่ใส่เสียคู่มื้อนี้
ว่าค่ะฟ้าวมื้อนี้ฟ้าว
โอ้ บ่มีเสียคู่เลยมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีค่ะ ไอ้แฟนคลับส่งมาให้
เอาร้องเพลงกันนะพี่ร้องเพลงกันนะ
โอ้ย
หนุ่มนานครพนมกันนะ
เสียงเขียดจะน่าหน่อย
เสียงเกียรตินาได้ไหมไปนำได้ไหมเฮ็ดกับของจังแซ่บ ต้องร้องเพลงไปนำนี่ พี่สั้นงดเหล้าเข้าพรรษาครับมื้อนี้คารมบ่ค่อยมีเลยตอนนี้ น้ำลงไปแล้ว ถ้าอยู่นี่ตาผมน้ำตาออกเบิดย้อนซอยหอมเมื่อกี้นี่ ใส่น้ำปูน้ำปลาลงไปครับ มีตวงเล็กน้อย เค็มเลยพี่เค็มไว้เห็นเด้
ย้านบ่แซ่บครับ บ่เคยเฮ็ดครับ
ผงชูรสอันห้อยไงที่เฮ็ดลงไปมันแซ่บมันตัว อันนี้น้ำตาลนะครับหรือว่าผงชูรสได้ไหมชูรสอันนี้
บ่ใส่แค่นี้เนาะ ใส่พริกป่นนิดหน่อย
มันต้องมีน้ำกระเทียมดองเลยพี่มีบ่
ไม่มี
บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ
ใส่ ปรุงแบบบ้านๆบ้านๆ
บ่มีเขาจะใส่น้ำมันหมูแทนก็ได้ครับ
ใส่น้ำมันหมูแทนครับ
บ่
ขวดบีครับ
คนละอันคนละอัน โอ้ยผิดขวดนี่ขวดนี้ยังแม่นนี่บ่ โอเคหรอบ่
เปรี้ยว
อันนี้ก็แซ่บพวกเราครับ เปรี้ยวหวานแซ่บอยู่แล้วคือเปรี้ยวรู้สึกบ่
น่าจะเป็นเปรี้ยวที่สุด
เปรี้ยวหวานเนี่ยครับมันยังแซ่บต้องเปรี้ยวหวานย้ำนะ เฮ็ดแล้วแล้วมองหน้ายังอยากให้ซิมบ่ บ่ละเฮ็ดมันแล้วใส่น้ำตาลก่อน
แซ่บแซ่บไม่ดิ
โอ้แซ่บแล้วค่ะ
บ่แซ่บแล้ว
แม่
เอาละพ่อครัวว่าแซ่บแล้ว
มันบ้าน
เอาเฮ็ดแบบลาวๆบ้าน
ครับ ยำบ่ใส่น้ำตาลครับ เดี๋ยวชิมให้ ผีเราก่อน น้ำลายเฮีย นั่งเบิ่งทายอยู่น้ำลายเฮียครับ อันนี้จะมาก บอกเลยอาจารย์เลย เยี่ยมครับ
ไม่ถึงเครื่องนะครับเอาไปเลยครับ
โอเคครับ แซ่บครับ
มีสอนอะไรเนาะ
ตามไปครับแซ่บไม่ดี
แก้มมังพานครับ
ผมว่ากันซัด ผมรู้เลยแต่ว่าเขาจะบอกว่า
แซ่บคันครับถึงขั้นตอนเวลาไหนครับที่นี่
เรียบร้อยครับ
พอดีแล้วครับนี่
ครบ45 นาทีครับ
โอ้จังนาทีครับต้มมานี่
พร้อมครับ 45 นาทีพอดีครับ
45 นาทีครับตรงนี้
จะพอดี
หอมครับหอม
ถ้า
โอ้พอดีกับน้ำลดลงเลยไงก็เป๊ะแท้
ครับ เอา มันจะเป็นแบบว่า หยิบขึ้นมาปุ๊บเนื้อจะหลุดออกจากกระดูกปุ๊บ
สุดยอดครับ
สุดยอดคือใบอ่อนนะครับ
โอ้โห เขาเอาใบม่อนมาใส่บนเอาซาอ่อนมาใส่ไหนท่าน
พอแล้วล่ะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
มันสิบ่นัวเด้นี่ดูดนิ้วนะผมมาไหม
เดี๋ยวผมขอเลียนแบบลูกพี่เด้อ ผมจำได้ละเดี๋ยวผมขอเลียนแบบ
นี่กับเครื่อง
โอเค
ลูกพี่
จบครับ
โอ้พอดีเลยน้ำลดลงพอดีเลย
หนักเครื่อง
ครับ
คือการได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวไปว่านี่ใหม่หมอเด้อนี่ซากว่านี่
ครับ ปิดแก๊สเลยลูกพี่
โอเคครับที่นี่
นี่คือไก่นครราชสีมา
นี่นะครับตุนไปจนมันน้ำลดแบบเวลาคือเป๊ะ
ครับ
เครื่องต้องขัวต้องเผามาก่อน
อืม
ปรุงรสก็ใส่ตามที่มักครับมักจังได๋ก็ใส่โลด
ครับ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ
ครับ นะครับไปชิมครับที่นี่เอาชิมอยู่นี่ได้บ่
ๆได้ครับได้ครับ
เอามาเนี่ยครับแค่ก่อนเนี่ย เรียงนี่
<laughs>
เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อ
อันนี้มันจะบ่เข้าเนื้อครับ
ครับ
อันนี้ต้องชิมแบบเข้าเนื้อ
มันห่อนเนี่ยครับเดี๋ยวนะ
มันห่อนครับต้องเป่าแน่หน่อยครับ
เนี่ยเป่านิ้วอยู่ของมันหัวห่อนนึกเอาเรื่องนี้
เป่าครับเป่าครับ
โอเคขอบคุณครับ แซมชิมก่อนแล้วที่นี้ เอามาอุ้มให้หลังพร้อม
<laughs>
ซิมหนับก่อนครับ
โอเคครับ ผมว่ามันกินมันนี่ก็สุดยอดแล้วแซ่บแน่นอนผมว่า เป็นไงรสชาติ ได้ใช้น้ำตาลบ่ในสูตรนี้
บอกครับ
นี่ครับผมมีน้ำตาล
No cholesterol
เขาเอ่ยว่า no sugar
No sugar วะ
ครับน้ำตาล sugar
No sugar เนาะโอ้โหผิดตัวนี้ มันสิตกภาษาอังกฤษ
เป็นยังไง
เป็นไงครับไป
ในการนี้ครับ
ขาดยังบอกเลยครับขาดยังเติมเลย
เติมน้ำปลาเติมน้ำปลานิดน้อยบ่
ผมเฮ็ดเบื่ออยู่แล้วครับผมอยากมันเข้ม
เนื้อไก่เต็มปากเลยหอมเครื่อง
ครับผมอยากมันเข้มผมก็เลยเฮ็ดเบื่อว่า
น้ำปลาจักหน่อยเนาะ
โอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวแต่
คิดว่าบ่
เป็นหยัง เนื้อมันก็รุนร้อนก็คือมีโซดามาเฮ็ดบ่ครับเนื้อมันค่อย
แม่นต้มใส่โซดาพร้อมครับ
อันเนี้ยมันนุ่มครับ คือ
เติมรสชาติ
เฮาจะบ่เฮ็ดเข้มก่อนครับ
กับข้าวสูตร
ปรุงได้
เฮาต้องเฮ็ดจืดไว้ก่อนครับ
มีแจ่วส้มกับอยู่พี่
อันนี้คือ
หอมบ่
กิน
คือจังต้มไก่
กับ อันนี้
เสียบ
ครบสูตรแล้วครบสูตรแล้วหอม
คือ กิน
ครบสุดแล้วบ่โอ
หอม
กับข้าวสวยนี่
เคครับ รอเบิ่งตอนกินครับ
ดึงหลังออกเลยเลย
โอเคครับโอเคเสร็จแล้วครับไก่นะโคราช เบิ่งครับมันจะออกสไตล์แบบกันไก่บ้านเฮาแต่ว่าเครื่องที่ปรุงที่คั่ว ผักอีตู่ตำสดๆต้องขอบคุณนี่ครับ เจ้าตำรับ นี่ครับ นี่ของพื้นที่พี่พีท
ครับ
พี่สั้น
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
กินข้าวด้วยค่ะแฟน
โอเคครับ
แฟนคลับทุกคนนะคะ
อันนี้สูตรคนปลาครับ
โอเคครับ
ที่วัดลพบุรีนำเด้อค่ะ
โอ้เดี๋ยว
เอาซิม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 
ชิมแล้วครับว่าเป็นหยังครับว่าแม่
ชิมแล้วเหงื่อตกแล้วครับ
เบิ่งเหล่าลิ้นให้กันดูหุ่นเนาะซิมบ่ได้เลยครับอยู่นี่เซ่เลย
โซดาครับโซดา
โอ้ใส่โซดาบ่ครับ
ครับไม่แต่เหล้าเพียว
เดี๋ยวผมมีพีทกับพี่สั้นครับช่วงนี้
ผมมีกระติบหน่อยแล้วแต่ผมมีกระติบหน่อยเนี่ยพอยิ้มเลย
เอาครับแก้มนิด
เยอะ
มาครับแฟนคลับทุกคนครับกินข้าว
นึงครับ
อืม
กินไก่โคราชกันนะครับ
เดี๋ยวสิซิมเนี่ยมาที่นี่ ขอซิมก่อนนะครับที่นี่ก่อน
แม่เครื่องเทศเนาะสุดยอดครับ
ค้างอีหลี
ผักผสมเทศผักตกงานแน่นอน
อันนั้นมันมุกผมครับ
ต้องซิมเนี่ยต้องได้รู้ว่า
เอาตรงงานเพราะว่ามีเครื่องเทศนะคะ
แต่ซิมตอนอยู่เตาแล้วสุดยอดมากเลย
อย่าไปพาดพิงถึงเพิ่นหรอกครับปรับครับปรับครับ
เบิ่งใส่กันยังเป็นแบบว่า
เซี่ยวครับเซี่ยวซื้อครับ
ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนั่นเสีย
ครับ โอ้ยกินจังได๋จังสิเหลือนี่
มันคำหน่อยพอครับเดี๋ยวหาอีกก่อน
จังได๋จึงสิเหลือล่ะ
แซ่บมากบอกว่า
เรือยังเรือไก่เรือเรา
เมนู เต็มจอเลยค่ะหน่อย
แม่ครับเนาะโอ
มีเผาพร้อมไหม้ที่นี่
กินกับข้าวก็ได้ครับ
แม่นครับ
เป็นกับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับ
ถ้าเป็นข้าวเจ้า ไม่น่าเนี่ย
สุดยอดจริง
เข้ากันเลย
ถามหาเขาเลยรสจ้านแซ่บมาก
แต่ว่าข้าวเหนียวมันสิบ่ค่อยเข้ากันปานใด มันสิ เข้ากันกับข้าวเจ้า
ขาดมาก็ยังมันอยู่แต่ก็ยังเขาไปกินแกงไก่เนาะ
ครับ
ครับ
เมนูนี้มันจะเข้ากันกับข้าวเจ้าครับ
บ่ครับ
ข้าวสวยครับข้าวสวย
อืม
ข้าวตื้นสวยครับ
อ๋อกลับแบบเวอร์ขึ้น
ไปกินเจอกันนะครับเป็นหลายครับ แค่ตัวเดียว
จับมากจับเลย
โอ้ ผมยังว่ามาไก่3-4 โล
เนาะได้เลย
ไก่ตัวนี้
เฮ็ดจั่งใดสิเหลือครับนี่
เดี๋ยวผมบริหารเองครับ เดี๋ยวผมบริหารเองเดี๋ยว
ต่อผมอีกหาหน้าที่ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกำลังเก่งใจกันช่วงนี้
ครับ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิเหลือครับ
ได้เวลาแล้วครับประเทศได้เวลาแล้ว
อืม
คุณหมอว่าบ่ให้กินสัตว์ปีกนะครับเมื่อนี้ผมจะ
จานเขาจาน
คัด คัดสินหาครับคัดสินแปดครับ
จานในบนเนาะ
คุณหมอว่าให้กินปีกไก่ครับสัตว์ปีกครับ
อันอ้ายเป็นโรคซิบบ่ครับ
ครับโรคซิบครับ
อ๋อ
แต่ เมื่อนี้สิคัดสินหาครับมื้อนี้ เนี่ยครับ ย่อมมื้อนี้ครับย่อมซิม
การคั่ว
แซ่บ
เอาเดี๋ยวมาขัวนะจ๊ะ นี่มันจะแซ่บ
เดี๋ยวพี่ไปครัวเดี๋ยวพี่ไปครัวให้
อันนี้ก้อยใส่ครับ ขัวพี่ ยังมีแซ่บผมว่าหมักลิ้นฟ้ามันยังสิเบิดความหมาย
อุตส่าห์กบดานนี่
มันบะเขือนี่ห่วยเบิด แซ่บมาก
อย่างนะครับคนหัวคนแก้วหัวครับ
เจ้าหัวบ่ครับ
ครับ
ครับผม หั
ได้มาไข่สามันเอ้าเฮียซ้ำ
วแบบไหนครับ
เดี๋ยวมีอะไรครับไข่สา
บอก
โอ้กี่คือ
ไก่ยังมันโตใหญ่ไก่โตเดียวด้วยครับนี่เงือด
คนใดครับคือยัง แต่นี่ วงการผมนี่
อืม
ผู้ใดย่อมออกเรานี่เสียเปรียบด้วยครับเพราะว่ามันมีเรื่องมีกินกันตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
ไก่ในตำนานครับรุ่นนี้ใหญ่ครับ
ไก่3 ขวบขึ้นครับ
โหสุดยอด
บ่ได้ประมาณโล ประมาณโล60
บ่ไก่พันเนื้อครับ
ไก่บ้านมันนั่น
แซ่บมาก
ว่า
ว่ามันโลกิโลละ100บ่ล่ะ
แม่นครับ
คันเกิน2 โลไปแล้ว